โรงพยาบาลร้อยเอ็ด เชิญชวนหมั่นล้างมือด้วยสบู่และน้ำ 6 ขั้นตอน เพื่อลดการแพร่ระบาดของเชื้อโรค การล้างมือด้วยสบู่และน้ำเป็นวิธีที่ง่าย แต่มีประสิทธิภาพในการป้องกันเชื้อโรค สามารถลดการแพร่กระจายของเชื้อโรคหลายชนิด เช่น โรคอุจจาระร่วง โรคปอดบวม และการติดเชื้อทางเดินหายใจ เช่น โควิด-19 โรคไข้หวัดใหญ่ เป็นต้น โดยมีขั้นตอนการล้างมือ 6 ขั้นตอนดังนี้ 1. ฟอกฝ่ามือและง่ามนิ้วมือด้านหน้า 2. ฟอกหลังมือและง่ามนิ้วมือด้านหลัง 3. ฟอกหลังนิ้วมือและข้อนิ้วมือด้านหลัง 4. ถูนิ้วหัวแม่มือ 5. ฟอกบริเวณฝ่ามือและปลายนิ้วมือ 6. ถูรอบข้อมือ เพื่อสุขอนามัยปลอดภัยจากเชื้อโรคต่างๆ